สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะเมียผู้ใหญ่บ้านสวีเดนสุดาพร เมื่อนี้เรามาทำสวน สวนในกล่องแก้วจ้ะ ใหญ่มากๆค่ะวันนี้ กล่อง Terrarium มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเพื่อนๆ กุหลาบหินค่ะ เหมือนเดิม ไม้อวบน้ำค่ะ ตระกูลไม้อวบน้ำ แล้วก็ ไส้ด่างค่ะ มักของด่างๆจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ต้นคอนซูล่าจ้ะ ต้นไม้เงินซื้อมาเมื่อวานจ้ะ ไปปลูกเมื่อเด้อจ้า ต้นไม้เงินน่ะผู้ใดปลูกแล้วร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ คอนซูล่าสองตัวจ้ะ ต้นไม้เงินนะจ๊ะ สีออกดำๆแดงๆ เมนูมาใหม่จ้ะ แล้วก็มอสค่ะ มอสที่อยู่ตามป่านะคะ แล้วก็ มอสขอนไม้ค่ะ มอสที่อยู่ในไม้ค่ะเพื่อนๆ ไปแกะเอาตามกิ่งไม้ค่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เป็นบ้านค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาตกแต่ง เป็นหินเป็นหอย ค่ะ แล้วแต่เราจะใส่ตุ๊กตาเล็กๆ แล้วก็มอสดินค่ะเพื่อนๆ อยู่หน้าบ้านมากๆเลยค่ะ มอสดินที่อยู่ตามหญ้า แล้วก็สแฟกน้ำมอสจ้า ชุบน้ำพอหมาดๆนะคะ ต่อมาก็ ออมเงินออมทองจ้า มีมีเงินมีทองด้วยจ้ะ ถ้าปลูกออมเงินออมทองเลย ขาดไม่ได้ก็คือถ่านหุงต้มจ้ะเพื่อนๆ ถ่านหุงต้มขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะดับกลิ่นค่ะ ต่อมาก็ขอนไม้ค่ะ ตกแต่งภายในค่ะ ขอนไม้กิ่งไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดินค่ะเพื่อนๆ ดินซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ดินปลูกต้นไม้ทั่วไปค่ะเพื่อนๆ แล้วอะไรอีกคะ หมดแล้วเนาะ แล้วก็มอสไม้อันนี้ด้วยจะใส่ จะใส่มอสไม้ใหญ่ดอก มันอยู่ตามกิ่งไม้ โอ้ ลืมหินค่ะเพื่อนๆ หิน หิน หินขาดไม่ได้ค่ะ หิน หินกรวดค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ หินกรวด เรามาดู วิธีการทำสวนในกล่องแก้วกันเลยค่ะวันนี้ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งเลยจ้า ใส่หินเลยค่ะ ใส่หินเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใส่หินพอประมาณจ้ะ พอดีเต็มก้น ชั้นที่สองก็สแฟกน้ำมอส เหมือนกันทำสวนขวด ทำเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสวน สวน Terrarium แต่มันกล่องใหญ่ อันนี้ก็ใส่พอประมาณจ้า แล้วก็ถ่านหุงต้มจ้าเพื่อนๆ ใส่พอประมาณเหมือนกันดับกลิ่น ถ่านหุงต้มอาหารเนี่ย จะบดละเอียดก็ได้ จะทำเป็นก้อนก็ได้ ตามสบายเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็มาใส่ดินค่ะ ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่หนึ่งหิน ชั้นที่สอง ถ่าน ชั้นที่สามสแฟกน้ำมอส ชั้นที่สี่ดินนะคะเพื่อนๆ ดินถุงนี่แหละค่ะ ดินสำหรับปลูกต้นไม้ Terrarium ง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มอสแล้วก็ใส่กิ่งไม้ วันนี้เรามาใส่มอสไม้กัน ใส่มอสใส่กิ่งไม้ มาก็ใส่มอสค่ะเพื่อนๆ ปูมอสข้างหน้านิดหน่อย ก็ใส่กิ่งไม้ ใส่มอสเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ มาใส่ต้นไม้กันจ้ะบัดนี้ ลองลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ เป็นงานอดิเรก สวน Terrarium จ้ะวันนี้ มอสใส่อีกนิดหน่อยข้างๆ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นี่สวยมากแล้วจ้าเพื่อนๆ มอสนี่ เพราะว่ามอสมันจะ แทงยอดขึ้นมา อุ้ย สวยงามจ้ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมอสของต้นไม้ ซึ่งในแต่ละวันจะมีความสุขนะคะ ตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้ดอกไม้ มีความเปลี่ยนแปลง โดยส่วนตัวแล้วเมียผู้ใหญ่บ้านชอบมากๆค่ะ ทำสวนขวดสวนถาด เพราะว่าเมียผู้ใหญ่บ้านลองผิดลองถูกมาก็มากๆปี เช็คต้นไม้ว่าต้นไม้ อันไหนปลูกใน ขวดได้ปลูกใน Terrarium ได้ ก็ลองมา โอ้มากๆปีเลยล่ะ ถึงมาทำ YouTube ให้เพื่อนๆดู สวย พาลูกๆพาเพื่อนๆทำในวันว่าง หรือจะทำเป็นของขวัญ ให้ญาติผู้ใหญ่ หรือทำขายก็ได้ ต่อยอด ใส่ต้นไม้ ใส่อีกหนึ่งต้น อันนี้เป็นต้นนั่นใส่ ใส่ด่างค่ะ ใส่ด่างแล้วก็คอนซูล่า แล้วก็ประดับด้วยหินกรวด การทำสวนขวดสวนถาดไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆจินตนาการเอาตามความชอบ ของตัวเองค่ะ วันนี้จะทำเป็นหน้าผาแล้วก็มี หินอันนี้ จำลองเอาว่าเป็นน้ำ น้ำนิดเดียว แล้วก็มาปลูกอัน กุหลาบหินใส่นิดหน่อยนะจ๊ะ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แซมอีกนิดหน่อยก่อน แซมต้นไม้อัน อวบน้ำ ต้นไม้เล็กๆนะคะเพื่อนๆเอามาทำสวนถาด เอาสวนนั่นขวดสวน Terrarium วันนี้ทำสวนนะนี่ สวนในกล่องแก้ว มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแต่มันเป็นแก้วค่ะเพื่อนๆ มันมันมีมากๆเมนูนะคะ Terrarium พวกสวนขวดสวนแก้วนี่ มีสี่เหลี่ยมมีหกเหลี่ยมเป็นขวด ขวดเล็กขวดใหญ่จ้ะ ทำได้ หลายๆเมนู เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ประดับตกแต่งด้วยบ้านค่ะทีนี้ บ้านอยู่ตรงไหน ประดับตกแต่งด้วยบ้านค่ะ จำลองเอาค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีนกฮูกอยู่ตรงนั้น นะคะ จำลองภาพเอาค่ะ จินตนาการเอาว่าเราจะทำแบบไหน มันเป็นการจำลองขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตุ๊กตาค่ะ อุ้ย ใส่หมูใส่ไก่ ตามความชอบนะจ๊ะ ใส่หมา ใส่หอยขม มีหอยด้วยจ้ะ ใส่ตามความชอบเลยนะจ๊ะ ตายด้วย มีหมีด้วย มีหอยด้วยจ้ะ ประดับตกแต่งไปเลยจะได้สวยๆ มีไดโนเสาร์ด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้อะไร พูดว่าไดโนเสาร์ กิ้งก่า กระปอมกากะมีด้วยจ้า ใส่ม้าด้วยจ้าหนึ่งตัว ม้าก็มาเที่ยวป่านะจ้าวันนี้ มีม้ามาเที่ยวป่าจ้า จำลองภาพเอาเลยค่ะ มีหมาด้วยนะคะ มีหอย มีหอย ชอบจังเลยหอยหอยนี่ หัวหินและเป็นถิ่นของหอย วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เมียผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ ดูรอบๆก่อนค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะวันนี้ อันนี้ข้างหลังค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังจะเป็นมอส แล้วก็ข้างๆ จำลองเหมือนธรรมชาติในภูเขานะคะเพื่อนๆ ลองลองไปทำนะคะ จินตนาการในขวดแก้ว ซึ่งสวยงามมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า จินตนาการต่างๆนานา แล้วแต่จะพูดไป ทำวิดีโอ ไม่ดีก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆ เมียผู้ใหญ่บ้านหัดทำวิดีโอ หัดทำ ยูทูบ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ลองลองไปทำดูนะจ๊ะ สวยงามมากเลย สวน สวนในกล่องแก้วค่ะวันนี้ ซึ่งดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย โอ้สวยสวย สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะจ๊ะ สวนในกล่องแก้วค่ะวันนี้ วันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เมียผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เฮโด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมียผู้ใหญ่บ้านในเด้อจ้าเด้อ เมียผู้ใหญ่บ้านอยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ บ๊ายบาย เฮโด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ